ครับเราได้องค์ความรู้มาจาก ท่านผอ.ดี้ ซึ่งผมไปทำโครงการที่ลำน้ำชีที่ จังหวัดขอนแก่น นะครับ ปรากฏว่า ในจังหวัดขอนแก่นสมัยก่อนลำน้ำชีเวลาหน้าแล้งเนี่ยน้ำจะไม่เหลือเลย เราก็ใช้วิธีทำฝายเรียกว่าฝายซอยซีเมนต์ซอยคือดินผสมซีเมนต์ กลายเป็นแกนดินที่ผสมระหว่างดินกับซอยซีเมนต์ฝังลึกไปข้างล่างนะครับ เราใช้แมคโครขุดเข้าไปลึกมาก แล้วใช้ดินในพื้นที่เนี่ยผสมกับซีเมนต์ เราฝังไปสองข้าง และข้างล่างแต่ก่อนห้วยลึกเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่ทำมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง น้ำลึกประมาณ2 เมตร นะครับพอน้ำตรงนี้ลึก2 เมตรเนี่ยข้างล่างเราทำอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างก็เป็นน้ำเต็มข้างบนเป็นน้ำเต็มทำให้น้ำเนี่ย จากห้วยลึกนี่ไม่มีน้ำสาขาเลย เป็นน้ำที่มันดันมาจากใต้ดิน เพราะว่าแกนซีเมนต์เนี่ย แกนซอยซีเมนต์ไปฝังไม่ให้น้ำใต้ดินไหล flow ลง น้ำเลยผุดขึ้นมาข้างบน ผสมกับน้ำฝนที่ตกลงมาทำให้น้ำเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นลำน้ำที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยน้ำมันพิสูจน์ได้เห็นว่าโครงการที่ผอ.ดี้พยายามจะทำ มาโดยตลอด นะครับ ให้โครงการของกรมชลประทานผลักดันใช้เงินไม่มากอย่างจุดนี้เนี่ยครับใช้เงินไปประมาณ100,000 กว่าบาท ในการทำฝายซอยซีเมนต์ นะครับลำน้ำ ต่อไปลำน้ำที่จังหวัดพะเยาลำน้ำอิงนะครับไหลจากหนองเลงทราย ลงมาสู่กวานพะเยา ลงไหลลงเข้าจังหวัดเชียงรายเราจะต้องทำทุกๆนะครับ ทุกๆกิโล จะต้องทำฝายซอยซีเมนต์ทุกๆกิโลหรือทุก5 กิโล เพื่อชะลอน้ำไม่ให้ ไหลลงสู่น้ำโขง อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ผมให้จังหวัดแพร่โดยนายกอบจ.แพร่ทำร่วมกับกรมชลประทานตอนนี้แพร่ก็เริ่มทำ นะครับก็จะขยายไปจังหวัดอื่นๆตอนนี้ที่ลำน้ำชีที่ผมไปทำให้ที่จังหวัดขอนแก่นน้ำเต็มตลอดทั้งปีน้ำโฟตลอดทั้งปี นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผอ.ดี้นะครับ ที่ผลักดัน โครงการดีๆให้กับพี่น้องนะครับเกษตรกรได้มีน้ำใช้ น้ำอุปโภคตลอดจนถึงภาคการเกษตร นะครับอันนี้ที่เราลำน้ำห้วยลึกก็เดี๋ยวก็จะทำต่อไปจนถึงลงกวานพะเยานะครับ ขอบคุณมากครับ